สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทานระฆังนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือมีกรรไกร แล้วก็มีเหรียญสิบ ปากกา แล้วก็ปืนยิงกาวนะคะ แล้วก็สกอตเทป ถ้าเราไม่มีปืนยิงกาวก็ใช้สกอตเทปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำของเราก็เดี๋ยวเราลองสีแดงก็ได้เนาะ จะได้เห็นชัดๆหน่อย มันจะเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะ แกะตัวนี้ออก เราจะได้กระดาษมาแบบนี้นะคะ ให้เราใช้เหรียญสิบ เหรียญสิบวาง หาพื้นที่ที่สามารถวางเหรียญสิบได้แล้วก็วาดเป็นวงกลมนะคะ ทั้งหมดจะมี เก้าชิ้น ก็วาดให้ครบเก้าชิ้น มันจะมีพื้นที่แถวตรงนี้ค่ะ มันจะแหว่งนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร แต่พอเวลาเราเอาไปประดิษฐ์แล้วมันจะติดกาวแล้วมันก็สวยเหมือนกันค่ะนี่ได้แปดชิ้น ตรงนี้นะคะ แปดชิ้น แล้วเราหามุมข้างๆตรงนี้ก็ได้ค่ะ เป็นชิ้นที่เก้าเนาะ จะได้ประมาณนี้เนาะ วาดหาพื้นที่วาดใช้เหรียญสิบนะคะ จะพอดี แล้วเราก็ตัด ตัดตามนี้ค่ะพอเราตัดตัวนี้เสร็จนะคะ ให้เราใส่เหรียญ ตัวนี้ก็จะสามารถใส่เหรียญ เหรียญหนึ่งบาท สองบาท แล้วก็เหรียญห้าบาทนะคะ นี่ค่ะ แต่เหรียญสิบบาทจะใส่ไม่ได้เนาะ มันจะ มันจะคับเกินไป มันจะ เนี่ยค่ะ ให้เราใส่เหรียญเสร็จแล้วก็ ถ้าเรามีปืนยิงกาวเนาะ มันก็จะทำให้แน่น ให้เรายิงกาวเนี่ย สี่จุดก็ได้ ตรงนี้ ด้านข้างนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้กระดาษที่เราตัดเนี่ยแปะลงไปเนี่ย หรือว่าถ้าเราไม่มี ไม่มีปืนยิงกาวให้เราใช้สกอตเทปแบบนี้นะ สกอตเทปแทน แล้วก็ติดอย่างเงี้ยค่ะ คาดมาอย่างนี้เลย เพราะว่าสกอตเทปมันใสอยู่แล้วแหละ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเนาะ ปิดตรงนี้ คือถ้าจะทำมันคือต้องติดให้มันครบสี่มุมอ่ะ อืม อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังสวยอยู่ แล้วมันจะมีลวดด้านบนตรงนี้ให้เราตัดทิ้งเลยก็ได้ค่ะ ตัดทิ้ง อันนี้คือทำง่ายมากๆนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะ ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อดูไอเดียใหม่ๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ